สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง palam palam นะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ Ranger ฮะ Ranger เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน <laughs> เอาไปสั่ง เออ Ranger Ranger มีกระทะมาก่อน เอากระทะ เอา waystone มาแล้วก็มีตังค์อยู่สี่บาท สี่บาท อืม อันนี้เป็น start battle start นี่ start battle เหมือนกัน แสดงว่าหมูซื้อมา เหลือตั้งสี่บาทอะเหลือตั้งสี่บาท อันนี้ อันนี้ start battle อ่ะเดี๋ยวผมซื้อนี้มาหนึ่งสองครับ หนึ่งสองได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ได้ครับ นี้วางไว้ตรงนี้ได้ แล้วก็หินนี้ก็เป็น start battle เหมือนกัน โอเค start battle นะ อันนี้เดี๋ยวผมหมูวางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้ตรงนี้ได้ใช่ไหม อันนี้สตาร์ทไหม ไม่สตาร์ท อันเนี้ยไม่ใช่ครับ ไปกันต่อฮะ มีหมูอยู่ตัวหนึ่ง ไปตรงข้ามมีกระทะ กระทะเหมือนกันนะ เลือดเรามีมากกว่าเขาเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย เล็กน้อยเท่านั้น หกหน่วย แต่ฝ่ายตรงข้ามมีกล้วยด้วยนะ มีกล้วยด้วยครับ แต่เราเด็กจะคลีบ้างไหม ตอนนี้คลีสิบสองเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> จากกระเป๋านะครับ Ranger Bag ฝ่ายตรงข้ามมีอาวุธสองชิ้นนะ ถ้าจะได้เปรียบก็ตรงนี้แหละ ปึ๊บ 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 แล้วกระทะเราอะค่าความแม่นยำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้า ถ้าตีดอกนี้ โอเค ผมก็กลัวมันไม่โดนนะ กลัวมันไม่โดนฮะ แล้วเรามีอะไรให้ใช้ เออ มีตานี้มีตังสิบเอ็ดบาท ปึ๊บ อืม มีหนามไม่ใช้ละ มีหนามไม่ใช้ ดาบไม้ ธนูหนาม อืม เดี๋ยวผมเอาธนูหนามมาดีกว่า ธนูหนาม กระทะนี่เดี๋ยวผมขาย ถ้าขายไปซื้อได้ไหม ซื้อไม่ได้ฮะ ซื้อไม่ได้ เดี๋ยว แล้ว เออ อันนี้ต้องใช้ ส่วนอันนี้ ใช้เหมือนกันครับ ไปกันต่อฮะ ไฟตรงข้ามมี โอ้โห มีโล่แล้วอ่ะ มีโล่ฮะ เขามีธนูนะครับ แล้วก็ hero sword ด้วย ของเรารอตัวนี้ออกมาได้น้ำมาสี่หน่วย น้ำออกมาสี่หน่วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เรามีขวดยาฮะ ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าใช้ได้ฮะ อืม โอเค มา แล้วมีดาบไม้สองอันเหรอ สองอัน ส่วนหนามนี้ผมจะเอามาไหม เอามาก่อนแล้วกัน อันนี้ออกมาฮะ หนาม ดาบไม้นี้เก็บไว้ก่อน แล้วก็ผมเอากระทะลงมา กระทะลงมา ส่วนอันนี้วางนี่ อันนี้วางตรงนี้ครับ แล้วก็ไปกันต่อครับ Healing Herb นี่เดี๋ยวเผื่อว่า เผื่อว่านะฮะ เผื่อว่าได้เล่น Big Boat นะครับวันนี้ แต่ต้องดูก่อน ต้องดูหลายๆอย่างนะว่า เอ้ย เราจะไปทางไหนได้บ้างนะฮะ เอาตี้ ฝ่ายตรงข้ามมีหอกครับ แล้วช่องเขาเยอะเยอะ ช่องเขาเยอะจังเลย อื้อหือ นิดเดียว นิดเดียวเอง เออ แล้วเรามี Mark Woman อีกแล้วฮะ Mark Woman Spicy Banana ซึ่งเราก็ยังไม่มีกล้วยนะ อ่า Unique Uniquity Unique ฮะ สำหรับคนที่แบบว่าต้องการความแปลกใหม่นะฮะ ต้องการความแปลกใหม่ เพราะฉะนั้นผมจะหยิบตัวนี้ออกมา ปึ๊บ โอเค ได้ช่อง เดี๋ยวผมเอาตั้งไว้หกบาท เอากล้วยออกมาฮะ กล้วยออกมา อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้ล็อกไว้ก่อน แล้วไปกันต่อฮะ เอ้ย โล่อีกอันหนึ่ง ไป ไปแค่นี้แหละ ไปแค่นี้ ไอ้ยูนิคิววันนี้นะฮะ ผมอยากจะได้มังกรตุ้งแช่มาเล่นเพลินๆเฉยๆนะฮะ ถ้ามีมังกรตุ้งแช่มามันก็ดี ครับ ดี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 แค่แค่นั้นแหละแค่นั้นแค่นั้น <laughs> มันก็ดีไง เออ เผื่อแบบเราก็จะเล่น Mega Clover ไปเลยนะฮะ <laughs> ซะงั้นซะงั้น เออ อ่ะ มา แล้วก็ เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย ได้จริงฮะ ได้จริง มังกรตุ้งแช่ฮะ มังกรตุ้งแช่ออกมา เฮ้ย เอาจริงดิ อ่ะ เดี๋ยวผมหยิบมาก่อนแล้วกัน มังกรตุ้งแช่ มังกรตุ้งแช่ เอาอันนี้ออกฮะ แล้วเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ เฮ้ย ได้จริง โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ มาอย่างนี้มันก็ไม่พ้น Mega Clover ครับ Mega Clover ไปเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราได้ค่า luck เยอะมากๆนะ ตามค่า item mana นะครับ item สายเวท แต่เขาก็ damage ก็แรงนะ ยี่สิบ หน่วยฮะ อ่ะพ่นไฟไป เปิบเปิบเปิบค่าความแม่นยำที่ แปดสิบห้า ครับ พอๆกระทะเลย เท่ากับกระทะฮะ เท่ากับกระทะเลย แล้วก็มีอะไรให้ใช้ นี่ เอามาใช้ก่อน แล้วก็ oil lamp มาครับ หนึ่งอัน หนึ่งอันเท่านั้น แล้วก็ reroll หมดแล้ว ตัง หมดตังแล้ว เดี๋ยวนะ อันนี้ผมเอาขวดยาออกก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ดาวใส่ขึ้นไปแทน ดาวใส่ขึ้นไปแทนฮะ แล้วก็นี่วางตรงนี้ ไปกันต่อครับ หอยทากค่อยว่ากัน แต่ของมานานี่จำเป็นต้องใช้นะฮะ ฝ่ายตรงข้ามอะมีทอส มี hero sword แล้วเขาก็มี stun ด้วยนะ มี stun ด้วยครับ มียาด้วย มียาแต่เราไม่มีเรามีแต่หนามฮะ มีหนามอยู่เจ็ดหน่วยแล้วครับ ปึ๊บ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  โอ้ damage ไม่ธรรมดาฮะ มังกรตัวนี้ แล้วเรามีอันนี้ดีกว่า เอาอันนี้ดีกว่า ส่วนยานี้เดี๋ยวผมซื้อมา ซื้อมารวมฮะ ซื้อมารวมไปเลย แล้วก็ reroll หนึ่งที มีอะไรน่าสนใจอีก ล็อกอันนี้ไว้ กูเบิร์ดตัวหนึ่ง ล็อก ล็อกอันนี้ แล้วก็อันนี้อันหนึ่งฮะ ไปกันต่อครับ Customer Card Customer Card เนี่ยมันจะ combo กับไอ้ Unicury นะ Unicury นะครับ คือมันจะทำให้ trigger เร็วขึ้น อะไรก็ไม่รู้ trigger เร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ตี้ หนามมีหก หนามมีหก ฝ่ายตรงข้ามเป็นอาวุธกายภาพหมดฮะ เออ เรียบร้อย มี cri ด้วย แล้วเรามี Mega Clover ฮะ Mega Clover หรือว่าจะเอาเป็นอันนี้ดี อีเดซิลลีฟดี Mega Clover มันจะได้ buff เนาะ เอา Mega Clover มาดีกว่า อ่า อันนี้มาครับ วางไว้นี้หนึ่ง นี้สองฮะ เอาอันนี้ออกมามิ แล้วก็อันนี้ออกมา อันนี้ก็เป็น unique นะ item unique แล้วถามว่าเราจะเอามาไหม ผมว่าเอามาได้นะ เอามาได้ เอามาได้ เพราะว่าเราได้อาวุธ อาวุธหลักแล้วนะฮะ ได้อาวุธหลักแล้ว เพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่น่าห่วงเท่าไหร่ อันนี้วาง เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ตอนนี้ cooldown ผมเหลือ หนึ่งจุดสอง เองนะ หนึ่งจุดสอง ฮะ ถือว่าตีไวมากนะครับ ตีไวมากๆเลย โอเค มีหนามไม่ใช้ฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีอาวุธเยอะอยู่เหมือนกัน แต่เรามีหนามเหมือนกันนะ มีหนามมีค่ารักโผล่ขึ้นมาแล้วมาจากไหนมาเนี่ย มา โอเค มันมาจากไหนเนี่ยนะฮะ ค่ารักเนี่ย ค่ารักมาจากไหน อ่า โอเค มานาชิ้นแรกฮะ มานาชิ้นแรก กูเบิร์ดตัวนี้ถ้าสมมุติผมมาวางตรงนี้จะเกะกะไหม ผมว่ามันเกะกะแหละ แต่ผมซื้อมาก่อน อ่า ซื้อมาก่อน แล้วก็ Lucky Clover ครับ ขึ้นไป แล้วก็หมดตังค์ฮะ ไอ้ขวดยานี้คือยังไง ขายทิ้งไหม ผมว่าขายทิ้งฮะ ขายทิ้ง reroll หนึ่งที ล็อกอันนี้ไว้ ส่วนไอ้สองตัวนี้คือยังไง รวมไหม ต้องถามก่อนว่ารวมหรือเปล่า แต่ของที่ใช้ trigger ผมเนี่ยมันไม่ค่อยมีเลยนะเกมเนี้ย ไม่ค่อยมีเลยฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาออก ส่วนธนูนี้ผมไม่เอาแล้วดีกว่าฮะ ไม่เอาแล้วดีกว่าครับ ไปกันต่อฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Mega Clover เนี่ย เดี๋ยวยังไงค่า luck เราก็จะเยอะอยู่แล้วนะฮะ นี่ค่า luck สี่หน่วยครับ เราโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว แล้วเรา crit ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากนะ เยอะมากครับ อัตราหนึ่งในสี่เนี่ย เอาตี้ แล้วเราได้ buff ได้ buff จากตัวนี้ rainbow ฮะ rainbow เออ เราตีช้าๆครับ เนิบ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  damage สี่สิบสี่ เข้าไปแล้วฮะ damage อย่างเยอะเลย อย่างเยอะฮะ แล้วเราต้องการใช้อะไร อืม ติ๊กตอก ติ๊กตอก power moon ฮะ power moon มา แล้วก็มีคิวเบิร์กฮะ คิวเบิร์ดออกมา คิวเบิร์กออกมา เดี๋ยวผมหยิบอันนี้ก่อนหนึ่ง อันนี้สองฮะ คิวเบิร์ด ถ้าสมมติคิวเบิร์ดมาเนี่ย ผมไม่เอาละ ไม่กล้า ไอ้เจ้าเนี่ย ไม่เอา ไม่เอา เสร็จปุ๊บ เอาคิวเบิร์ดมาฮะ แล้วก็ชีสไม่เอาแล้ว ชีสอะแพงฮะ reroll หนึ่งที่ อันนี้หนึ่งสองสามสี่ อ่า ขออีกทีหนึ่ง เอาอันนี้มาฮะ เอานี้มา แล้วก็อันนี้เป็น ตัวนี้เป็น เป็น mana เหมือนกัน รู้สึกว่ามันจะหายไปได้นะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ตอนนี้ของที่ใช้ในการ trigger เจ้าคิวเบิร์กเนี่ย มันยังไม่ค่อยมีนะ ยังไม่ค่อยมีฮะ ถือว่ามีแค่มังกรเนี่ย ตัวนี้ตัวเดียวฮะ อ่ะ เด้งเข้าไป เด้งเข้าไป แต่เอาเว้ย ตาการความสำเร็จนี่มันเยอะมากเลยนะนี่ Empower ขึ้นหกหน่วยแล้ว <laughs> Empower ขึ้นหกหน่วยแล้วฮะ ขึ้นหกหน่วยแล้วเรามีชี้ตรงนี้นู่นนี่นั่น หนึ่ง สอง สาม ฮะ เดี๋ยวผมเอาช่องดีกว่า เอาช่องมาฮะ แล้วก็ยาไม่เอาแล้ว แล้วก็ Heroic Potion เมื่อกี้มันหมดขวดไหม เมื่อกี้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะไม่หมดนะ น่าจะไม่หมดครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของมานาด้วย เป็นของมานาฮะ สามารถใช้ได้ อันนี้ขาย เอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ไอ้นี่มันแลกได้นี่หว่า ไม่เป็นไรฮะ ขายไปก่อน ขายไปก่อนฮะ แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ โอเค ได้หลายจุดแล้วนะเราอะหลายจุดแล้วฮะ หลายจุดแล้ว อ่ะ ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ตอนนี้ผมจะเน้นไปที่ของใช้ที่เป็นมานาก่อนนะฮะ มานาก่อน มานาก่อน อืม เกราะฝ่ายตรงข้าม ร้อยห้าสิบฮะ ของเรา เลือดไหล เลือดไหล ตอนนี้ค่ารัก สิบสาม หน่วยแล้ว ต้องขออีกสองดอกอ่ะ ขออีกสองดอก ขออีกที หูย เกือบแพ้ เกือบแพ้ฮะ เกือบแพ้ เอาไป ไปกันต่อฮะ อันนี้ก็มานา อันนี้ก็มานา มง มงก็มานาฮะ มงก็มานา สิบสอง บาทเนี่ย สิบสอง บาท อ่ะหยิบมาก่อนแล้วกันนะ รีโหลดหนึ่งทีมีช่องครับ หนึ่ง สอง ตรงนี้ฮะ แล้วก็เอาวางไว้ตรงนี้หนึ่ง วางไว้ตรงนี้สอง แล้ว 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 ผมขายอะไรได้บ้าง ขายอะไรได้บ้าง อืม อันนี้ อันนี้ไม่ได้ ไอ้ขวดเนี่ย ไม่ได้ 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 อืม โอเค ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวค่อยๆวางไป ค่อยๆวางไป ฝ่ายตรงข้ามเป็นเบราโดน่าฮะ เบราโดน่า ชื่อเพราะแต่เจ็บ เพราะแต่เจ็บฮะ ธนูพิษ โอ้โห สามทีแตก เฮ้ย ยังดี ยังดีเลย อ่ะ นี่วางไว้ตรงนี้ครับ บลูเบอรี่มา แล้วก็เอานี้มาอีกหนึ่งอันฮะ ผมจะวางไว้ตรงไหนดี วางไว้ตรงไหนดี อืม ต้องวางไว้ตรงนี้อ่ะ วางไว้ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ เราตอนนี้เปิดอมตะได้ด้วยนะ เปิดอมตะได้ฮะ ปึ๊บ โอเค ค่ารัก ยี่สิบสอง หน่วย ฮีทอีก ยี่สิบ หน่วยฮะ เปิดอมตะด้วย อ่ะ สองทีแตก <laughs> สองทีแตกมันเล่นง่ายนะวันนี้ ง่ายง่าย ง่ายจังๆเลยฮะ ง่ายจริงๆ อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ รีโหลดหนึ่งที มีหมอนข้างอีกใบ หมอนข้างวันนี้ลดแรกแจกแถมมาฮะ ลดแรกแจกแถม อันนี้จะทำให้ <laughs> เมทัลเลตนานขึ้นตอนเนี้ย ตรงมันมีจุดไหนที่มันไม่ได้วางบ้าง จุดนี้เหรอ ไอ้สองจุดนี้เหรอ อืม สองจุด สามจุด มันก็ผมว่าเยอะแล้วนะ ค่ารักเราก็เยอะแล้วฮะ ระเบิดระเบ้อเลยตอนเนี้ย เออ มีชุดเกราะฮะ ตอนนี้เว็บที่สิบ เว็บที่สิบสี่ด้วย ชุดเกราะเหรอ ชุดเกราะเอามาไหม เอามาก็ดีนะฮะ เอามาก็ดี แล้วก็ขายโล่หนามไป เดี๋ยวผมเอาวางไว้ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้สอง ล็อกไว้ก่อนฮะ ล็อกไว้ก่อน เพราะว่ามันนะ <laughs> เดี๋ยวมานาออฟผมเนี่ยมันจะละลาย ละลายเข้าไปในชุดเกราะนะ เออ เนี่ยมันละลายเข้าไปในชุดเกราะเลยยุ่งเลย เดี๋ยวผมขยับอันนี้วางไว้นี้หนึ่ง แล้วก็ อืม ขยับนี้ขึ้นไป โอเค ประมาณนี้ รีโหลดหนึ่งทีมีอะไรน่าสนใจ มีกบอีกตัวหนึ่ง กบก็เป็นมานาเหรอเนี่ย กบก็เป็นมานาถามวางไว้ตรงไหนได้ มันจะวางไว้ตรง ตรงไหนอ่ะ ต้องวางไว้ตรงนี้เหรอ ตรงนี้วางได้ วางได้ฮะ วางได้ แล้วไอ้ตะเกียงนี้ก็หนึ่งก็สองอ่ะ มันวางได้อีกนะฮะ อ่ะ งั้นวางไว้ตรงนี้ ออยแลมนี่คือมันจำเป็นอยู่ไหมอ่ะ ล็อกอันนี้ไว้หน่อยนึงครับ ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามครับเป็นสายดูดเลือดนะดูดเลือดเรามีค่าอุ้ยเขาขโมยค่าล้างเราตีสองสามทีสี่ทีแตกเรียบร้อยฮะ โอ้โหวันนี้แบบ เพลินมากไอเม็ดนี้ก็ใช่นะมานาครับมานาใช่ด้วยใช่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 ถ้าผมวางไว้ตรงเนี้ย อืม ตามจริงมันก็วางไว้ตรงไหนก็ได้แหละอ่ะนี่วางไว้ตรงนี้ฮะอันนี้วางไว้ วางไว้วางไว้นี่อ่ะวางไว้นี่เดี๋ยวรวมกับชุดเกราะไปเลยฮะรวมกับชุดเกราะไปเลยแล้วก็กบตัวนี้ราคาเท่าไหร่ออยแลมผมเอาออกเลยแล้วกันนะเอากบมาใส่ปั๊บวางตรงนี้ฮะครบทุกช่องไหม ก็ยังขาดตรงนี้หนึ่งช่องใช่ปะ ยังขาดอยู่อีกเหรอ reroll หนึ่งทีฮะ mana orb ตรงนี้นี่อันนี้แล้วก็ อันไหนอีก mana orb หกบาทไม่เป็นไรฮะวางไปก่อนไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามฮะมีทอสสองอันอุ้ยเขามีโลเยอะโลเยอะอ่าเราเด้งขึ้นไปฮะเด้งไปคริสองคริสามมาตีตีหน่อยขออีกทีอื้อหือคริสองร้อยมันชื่นใจจริงๆฮะ ชื่นใจจริงๆเลยแล้วก็เอานี้มาวางไว้ วางไว้ตรงไหน มันวางไว้ที่หางมังกร วางไว้ที่หางมังกรน่าจะครบแล้วฮะอ่ะนี่วางไว้ตรงนี้ฮะหนึ่งสองครับสามฮะ สี่โอเคแล้วก็ reroll หนึ่งทีมีโล่อันหนึ่งแล้วก็มีหมอนข้างอีกอันหนึ่งหมอนข้างนี่ wave wave ที่สิบหกแล้วฮะ เดี๋ยวล็อกล็อกโล่ไว้ไปกันต่อครับ ไอหมอนข้างนี่มันลดแลกแจกแถมเนี่ยมันกี่อันเข้าไปแล้วเนี่ยหกอันใช่ไหมหกอันตัวนี้ stamina ผมมีอยู่สิบเอ็ดหน่วยฮะ ตีเพลินน่ะตอนเนี้ยเอาเปิดอมตะด้วยเอาคริแปดสิบแปดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยสามสิบโอเค อยากได้ไอ้ Corrupted Crystal อีกเม็ดอะเอานี้มาฮะ reroll หนึ่งทีอันนี้มาหนึ่งช่อง แล้วก็ล็อกอันนี้ไว้ล็อกอันนี้ไว้ฮะเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะแอบเสียดายฮะเพราะว่า Moon Armor เนี่ยมันไม่มีที่วางเข้าใกล้กับของเวทนะไอของ mana เนี่ยคือเต็มไปหมดเลยแต่ชุดเกราะมันมันวางไม่ได้ฮะวางไม่ได้ผมก็เลยเอามา trigger ไอ้เจ้ากูเบิร์ดแทนนะฮะเออเนี่ยแอบเสียดายอยู่แต่ทีนี้ก็ลืมไปอย่างหนึ่งฮะลืมไปอย่างหนึ่งก็คือเรามี power moon ฮะเอ้ยเนี่ยมันจะกลายเป็นของดีฮะ power moon ตัวเนี้ยเขาบอกว่าถ้าสมมติมัน trigger กับโล่เนาะโล่เนี่ยเขาจะสะท้อน debuff ให้หนึ่งหน่วยเวลามันสะท้อนเนาะอ่าสะท้อนฮะเขาบอกถ้าสมมุติสร้างโล่ได้สิบสองก็จะสร้าง mana ได้อีกหนึ่งนะฮะส่วนไอเนี้ยเวลา trigger ทีหนึ่งมันก็จะสร้างปิดตามาให้นะฮะของดีนะ ของดีเลยฮะเอานี้มาวางไว้ตรงนี้โอเคเลย วางได้อะไรบ้างก็ไม่รู้อะวางไปก่อนวางไว้งั้นแหละ <laughs> วางเติมเต็มให้กับมังกรฮะเติมเต็มให้กับมังกรแล้ว wave ที่สิบแปดแล้วด้วยอันนี้ไม่เอาแล้วฮะ reroll หนึ่งทีมีอันนี้ไม่เอาละคีเราล้นเราเหลือแล้วฮะอืมหมดแล้วขายนี้ไปหนึ่งดอก reroll หนึ่งที ขายนี้ไปอีกหนึ่งดอกขออีกทีหนึ่งขายนี้ไปอีกดอกหมดแล้วฮะไปกันต่อครับ wave ที่สิบแปดฮะ ฝ่ายตรงข้ามฮะ มีคาถาหนามกับคาตานะ แล้วเขาจะเปิดอะไรเนี่ย เปิด Battle Rage เหรอ เปิด Battle Rage ใส่เราเหรอ ค่ารักเรา ค่ารักเราเยอะฮะ รักเราเยอะ หนามหก หนามเจ็ด ตะเกียงเราทำงานไปแล้วด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขออีกทีนึง อีกทีนึง อีกทีนึง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  แล้วฝ่ายตรงข้ามมันตี มันฮิวแรงจัง อือหือ แล้วมันแพ้ตาสุดท้าย อ้าวโห เดี๋ยว อื้อหือ พูดอะไรไม่ออก เอ้ย พูดอะไรไม่ออกเลยฮะ ดาบมันก็แรง อันนี้ก็แรง แล้วทำไมเราแบบสะดุดอยู่ดีๆ เราสะดุดฮะ เราไม่มี stamina เล่นเฉยเลย ได้ยังไงฝ่ายตรงข้ามไม่มีโล่ซะหน่อย ใช่ไหม เฮ้ย เราสะดุดได้ยังไง อยากจะรี รี รีไปดูเหลือเกินฮะ เมื่อกี้บวกเท่าไหร่เนี่ย diamond ยี่สิบเจ็ด เมื่อกี้เราได้ ได้แต้มมาเท่าไหร่ <laughs> ได้แต้มมาเท่าไหร่ นี่เราแพ้ไปสองตานะฮะ ตาที่สามกับตาสุดท้ายเสียดายมาก คือทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย คือแบบผมอยากจะแบบว่า เอ้ย ชนะตัวตาสุดท้ายสวยๆอ่ะ ก่อนหน้านี้จะแพ้เท่าไหร่ก็ช่าง แต่ตา ตาสุดท้ายมันต้องชนะไง มันจะสวยมากเลยนะฮะ เอ้ย มันจะสวยจริงๆ เอ้ย แต่ตอนนี้เราเนี่ยมีปัญหาเรื่อง stamina ฮะ มีปัญหาเรื่อง stamina ถ้าสมมุติฝ่ายตรงข้ามมีเกราะเยอะ เออ เรามีปัญหาจริงๆ เนี่ย มีปัญหาจริงๆด้วย อาตี้ จะว่าไปกล้วยผม อ๋อ รวมไปแล้ว รวมไปแล้ว โอ้โห buff เต็มเลย อยากได้ลูกระเบิดจังเลย ลูกระเบิดอยู่ไหนฮะ อืม buff เต็มเลย มันมาจากไหนวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย buff buff เรามาจากไหนเนี่ย อะ โอเค ขออีกครั้งแล้วกันนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีอาวุธแค่นี้ฮะ แค่นี้ อืม ไหวป่ะเราอะ ตีสาม ตีสี่ฮะ ขออีกทีนึง เรียบร้อย เราใช้ stamina เยอะมากนะฮะ เพราะว่าอะไร มังกรเราตีไวนะ อ๋อ มังกรตีไวฮะ ศูนย์จุดแปด ฮะ ศูนย์จุดแปด stamina เราก็เลยไม่พอครับ ไม่พอ ไม่พอ ตอนแรกมันตีสามครั้งมันแตกไง แต่นี้ดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามเกิดใหม่ อ่ะ โอเค ก็ได้รู้ว่าเราก็ยังแบบเก่งยังไม่สุดไง เก่งยังไม่สุดนะ ฝ่ายตรงข้ามฮะ unhealing ฮะ unhealing อ่า unhealing โอ้โห ดูดิ อยู่ดี buff เข้ามาเต็มเลยอะ buff มาเต็มฮะ buff มาเต็มเลย อืม ก็แพ้ เกิดอะไรขึ้น นี่ฮะ เขามี mana orb ครับ มี mana orb มี mana mastery ฮะ เนี่ยพอ mana มัน มันขึ้นอ่ะ มันขึ้นแล้วทีนี้ไอ้ขวดพวกเนี้ย strong mana เนี่ยมันเปิดหมดเลยนะฮะ เปิดปุ๊บเนี่ย ได้อย่างละเก้าหยด เก้า เก้า สอง สิบแปด ไอเนี้ย เก้า แล้วก็บวกสิบแปด เก้า บวก แล้วก็บวกสิบแปด เนาะ สิบแปด ก็ สามสิบ กว่าแล้ว สองขวดเนี่ยเปิดปุ๊บ mana orb เนี่ยทำงานเลยนะฮะ ทำงานเลย แล้วก็ไอ้ขวดเนี้ย ไอ้ตาอะเคมี่เนี่ยมันทำให้สองขวดเนี้ยมันเปิด เปิดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เนี่ย buff เต็มเลยฮะ Mana Orb เด้งครั้งหนึ่งได้ สี่สิบ buff นะครับ เพราะว่าเขามี Mana Mastery ด้วยนะ สี่สิบ buff อันนี้ สี่สิบ อันนี้ สี่สิบ รวมกันเป็นเท่าไหร่เนี่ย สี่ สามสิบสอง ร้อยยี่สิบ buff ร้อยยี่สิบ buff เยอะมากนะฮะเนี่ย เยอะมากๆเลย อืม แต่แอบเกือบเกือบไป เราอะเกือบไปฮะ อยู่ดีระเบิด เขาระเบิด buff มานะฮะ โอเค ขออีกครั้งแล้วกันนะ ฝ่ายตรงข้ามเป็นสอง golem อุ้ยเขาเรียง คือแบบว่าเขาเรียงของน่ารักมากเลยอะ เรียงของน่ารักมากฮะ แล้วเกราะเขามี เกราะเขามี แต่เรามี buff เรามี buff เราตี โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ